ยินดีต้อนรับกลับสู่เทอร์โบไทยจุดหมายปลายทางของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์ที่ทรงพลังและพิเศษที่สุดในประเทศไทย Porsche 911 Turbo GT ปี2026สร้างความประทับใจแรกที่ดุดันและเร้าใจด,ด้วยดีไซน์ด้านหน้าที่ล้ำสมัยและแอโรไดนามิกสุดโหดไฟหน้าเลดแม t ริกที่คมปริบทะลุความมืดมอบรูปลักษณ์ที่ดุดันและทรงพลัง สปลิตเตอร์คาร์บอนไฟเบอร์ที่ออกแบบอย่างพิถีพิถันช่วยควบคุมทิศทางลมเพิ่มแรงกดและเสถียรภาพในทุกความเร็วด้านหน้าที่กว้างพร้อมตราโลป่ปอร์เช่สื่อถึงพลังและสมรรถนะระดับตำนานทุกเส้นสายบนฝากระโปรงถูกออกแบบเพื่อความเร็วนี่ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือสัญ,ญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ด้านหลังของ911 Turbo GT สกดทุกสายตาด้วยความดุดันพร้อมพิชิตสนามแข่งแถบไฟเลเพาดยาวทั่วด้านท้ายให้ความรู้สึกกล้ายุคและโดดเด่น สปอยเลอร์คาร์บอนขนาดใหญ่เพิ่มแรงกดมหาศาลทำให้มัน่นคงแม้ความเร็วเกิน300กิโลเมตรชั่วโมงท่อไอเสียไทเทเนียมคู่ส่งเสียงคำรามลึกดังก้องสถานใจโลโก้เทอร์โบ GT สองประกายอย่างภาคภูมิใจสัญ,ญลักษณ์แห่งสมรรถนะและมรดกความเร็วของปอเช่มุมมองด้านซ้ายของ91 1เทอร์โบ GT สวยสงามแม้หยุดนิ่งเส้นสายและเงาทุกส่วนถูกออกแบบตามหลักอากาศพลาศาสตร์อย่างสมบูรณ์แบบซุ้มลอ้อกว้างครอบลอ้ออลลอยด์ฟอร์จรน้ำหนักเบา สร้างขึ้นเพื่อความแม่นยำและพลังช่องระบายอากาศด้านข้างช่วยส่งอากาศเย็นเข้าสู่เครื่องยนต์เทอร์โบคู่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดนี่ไม่ใช่แค่การออกแบบแต่มันคือสมรรถนะของปอร์เช่ที่ถูกหล่อหลอมด้วยโลหะด้านขวาของรถเผยให้เห็นสัดส,ส่วนที่สมบูรณ์แบบและจิตวิญญาณแห่งสนามแข่งเส้นสายที่ไหลลื่นและช่วงล่างที่ต่ำเฉือนอากาศอย่างเฉียบคมเบรคคาร์บอนเซรามิก amic, พร้อมคาลิเปอร์สีเหลืองโดดเด่นพร้อมรับแรงสังสมระดับสนามแข่ง กระจกมองข้างไร้กรอบและดีไซน์แอโรไดนามิกผสมผสานความหรูหราเข้ากับสมรรถนะที่ไม่หยุดหยัง้งรายละเอียดจีทีบริเวณประตูและซุ้มท้ายสะท้อนจิตวิญญาณแห่งวิศวกรรมขั้นสูงอย่างแท้จริงภายในห้องโดยสารคุณจะเข้าสู่คอรพิดของแชมเปี้ยนหน้าจาอโค้งขนาด19.5นิ้วครอบคลุมแผงคอนโซลกลางแสดงข้อมูลการขับขี่และระบบอินโฟเทนเมนต์ด้วยความคมชัดระดับสูงทุกพื้นผิวหุ้มด้วยเอาคันทาราและคาร์บอนไฟเบอร์สุดหรู เบาแตกแข็งแรงพวงมาลัยสปอร์ต GT มาพร้อมระบบควบคุมแบบสัมผัส Touch sensitive control ให้ผู้ขับปรับโหมดสมรรถนะได้ทันทีโดยไม่ลับมือจากพวงมาลัยทุกปุ่มทุกเสียงและทุกพิกเซลถูกสร้างมาเพื่อความแม่นยำและสมบูรณ์แบบภายในนี้ไม่ใช่แค่ดีไซน์แต่มันคือศูนย์บัญชาการแห่งพลังใต้ฝากระโปรงหลังคือหัวใจของอสุรกาย เครื่องยนต์6สูบนอนเทอร์โบคู่ขนาด3.8ลิตรสร้างพลังถึง700แรงมา้าจับคู่กับเกียร์คลัตช์คู่8สปีดท,ที่เร่งจาก0ถึง100กิโลเมตรชั่วโมงได้ในเพียง2.6วินาทีความเร็วสูงสุดสูงถึง330กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือสุดยอดผลงานทางวิศวกรรมของปอร์เช่ การผสานร,ระหว่างความเร็วการควบคุมและความหรูหราอย่างลงตัวในประเทศไทยปอร์เช่9 1 1 Turbo GT ปี2 2 6 6มีราคาประมาณ25ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันและการปรับแต่งส่วนตัวนี่ไม่ใช่แค่สมรรถนะแต่มันคือความสมบูรณ์แบบที่มาพร้อมราคาของพลังหาก p ปอร์เช่1 1 Tur GT ปี2 2 6จุดประกายความหลงไหลในความแรงของคุณอย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องเทอร์โบไทยไว้ด้วยนะครับรอติดตามได้เลย รถยนต์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกคันต่อไปกำลังจะมาถึงคุณเร็วๆนี้